สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อเพิ่มศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี มีพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้รับจัดสรรอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานได้แก่เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ระบบดิจิตอลพร้อมชุดประมวลผลภาพเอ็กซเรย์ด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ระบบดิจิตอลสามารถส่งข้อมูลการวินิจฉัยผู้ป่วยไปยังแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อทำการวิเคราะห์ประเมินคัดกรองผู้ป่วยในการตรวจหาร่องรอยของโรคตรวจจับแสดงตำแหน่งที่พบความผิดปกติด้วยจุด detection แสดงผลผ่านหน้าจอทันทีแพทย์สามารถมองเห็นภาพเอ็กซเรย์ปอดของผู้ป่วยผ่านจอมอนิเตอร์หาร่องรอยโรคและความผิดปกติของโรคได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วลดขั้นตอนและระยะเวลาในการตรวจแบ่งเบาการทำงานและลดความเสี่ยงได้เป็นอย่างดี การได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์ดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ต่อการบำบัดรักษาผู้ป่วยซึ่งคณะแพทย์และเจ้าหน้าที่สถาบันประสาทวิทยาต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน ห้าร้อยสามสิบ เครื่องและมีพระราชานุมัติแก่โรงพยาบาลแล้ว สี่ร้อยห้าสิบหก เครื่องในกว่า แปดสิบ โรงพยาบาลทั่วทุกภาคของประเทศ ในวันนี้ได้พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์จำนวน สิบ เครื่องและโรงพยาบาลสระบุรีจังหวัดสระบุรีจำนวน สอง เครื่อง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้กับกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม โทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า แปด หรือ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด หก แปด ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า หก เจ็ด สี่ เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้โดยนำหลักฐานการโอนเงินพร้อมเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจนส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชัยพัฒน์ หนึ่งเก้า หรืออีเมล gift donate at gmail dot com หรือไปรษณีย์สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา สองศูนย์หนึ่งสอง ซอยอรุณอมรินทร์ สามสิบหก ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พระราชทานพระราชานุญาตให้สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณโดมสวนรมบุรี สองร้อย ปีเทศบาลเมืองบุรีรัมย์มีผู้แทนจากพื้นที่ต่างๆเป็นผู้รับมอบ สำหรับการเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้วันนี้ได้ลงพื้นที่ตำบลโคกย่างตำบลประโคนชัยและตำบลไผ่สารอำเภอประโคนชัยเพื่อมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โอกาสนี้สภากาชาดไทยขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อมอบชุดทานน้ำใจช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้ ก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ลดหย่อนภาษีได้สองเท่าสอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่ ส่วนที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานวัตถุดิบเพื่อใช้ในโครงการกล่องอาหารปันสุข โดยวัดปทุมวนารามราชวรวิหารประกอบอาหารปรุงสุกใหม่นำไปมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชุมชนโดยรอบที่ประสบความยากลำบากจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นการสนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันนี้นำอาหารไปมอบแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนซอยโปโล หนึ่งถึงสาม และชุมชนซอยร่วมฤดีและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ศูนย์สาธารณสุข สิบหก ลุมพินีที่ศูนย์สาธารณสุข ห้า จุฬาลงกรณ์รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเขตปทุมวัน โครงการกล่องอาหารปันสุขในวัดปทุมวนารามราชวรวิหารเป็นโครงการที่ตั้งขึ้นเพื่อมอบกล่องอาหารปันสุขแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบกล่องอาหารปันสุขให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเขตปทุมวันมีสำนักงานเขตปทุมวันเป็นผู้สนับสนุนนำส่งมอบกล่องอาหารปันสุข ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคทรัพย์และสิ่งของโดยเสด็จพระราชกุศลสนับสนุนโครงการกล่องอาหารปันสุขได้ที่บัญชีวัดปทุมวนารามธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ สอง หนึ่ง แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ห้า ส่วนที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาวันนี้มีบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์นำอาหารกล่อง สี่ร้อย กล่องซึ่งทำจากโรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและน้ำดื่มไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสิรินธรและโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ แต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหารและนำส่งโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี ทางนี้ที่ผ่านมามีบุคคลภายในสถาบันสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนจากภายนอกทั้งในนามบุคคลและเครือข่ายสถานประกอบการร่วมสมทบทุนในการจัดทำอาหารกล่องส่งมอบให้บุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจในภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ